มาหอยหอย ขาดหอยหอย รอบสอง หมดจอหอยวะ แสดงว่าหอยเน่า <laughs> แสดงว่าหอยเน่าหมดจอหอย <laughs> ย่างไว้บ่มีผู้ใดกิน โอ้ย หอยข่อยหลุด ยิ้มหนึ่งว่ะ
นี่มัน
หอยหลุด โอ้ย หอยหลุด หอยหลุดยิ้มหนึ่ง เอ้ย ย่างไว้บ่มีคนกิน มดแดงเจาะ โอ้ย ไปละเงอะบาดนี้
อะไรไม่มี อะไรนี่
เสียงอึ่งฮ้อง
นี่
เสียงอึ่งฮ้อ
เสียงคนลือ
ง คนลือว่าอึ่งคือเน่าแท้ กินได้เลยมันกำลังอายขึ้น
อุ้ย มีมดด้วย
ก็มดเจาะหอยไง เอาหอย
ไม่ มันต้องแบบทำแบบนี้
โอ้ แจะกาบออก
ใช่
ก็แจะกาบออก
แล้วมันจะกินง่ายๆแม่
บอก
สดสูดเลย
เอาน้ำจิ้มใส่บ่
ใช่
เราต้องอุ่นก่อน เพราะเราไม่ได้อุ่น
เหมือนเลยหน่อย
เอางับลงอีก งับหอยลง
โอเคยัง
ตูดลงอีกนิดนึง ขวาขากล่องมาตูดลงอีก ขากล่องนิดนึง กดรีโมทพอ รีโมท หอย มดแดงจอหอยข่อยบ่มีคนกิน เนี่ย มันเย็น ไว้มดแดง ย่างไว้บ่มีคนกินเนาะ พูดนะพูดนะพูดนะ เออ ว้าวว้าวว้าว ขึ้นเร็วเนาะ กล่อมลูกชายนอนแล้วก็มาเล่นได้ <laughs> เออ อืม
หมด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 
นี่หยังถุงบ่ งะเอา
โอ้ยใหญ่
ว้าว
ใหญ่
ยังไม่สุก ใส่อีกหอยใหญ่
แล้วพอย่าง
ยิ้ม ยิ้มใหญ่อันนี้ยิ้มใหญ่ อันนี้มันเบียด อันนี้ยิ้มใหญ่ เดี๋ยวมันก็หก ให้น้ำมันแตกออกก่อนหอย อันนี้แห้งเกินเนาะ เหี่ยวแล้ว <laughs> เอาหอยดิน
กินได้ไหม
ได้
ยังไม่เลอะ
หอยดินหอยดินหอยก็มีขาเด้อหอย หอยข่อยก็มีขาว่ะดินแห้ง
นี่สุกยัง
ยังมันยังไม่ตี
ยังไม่อาเลย เหมือนอบเลยอะ มีไอขึ้น
อบแล้วมันมีอายขึ้นมาเหมือน
อันเนี้ย
แกะ งะเอาเนาะแล้วเอาอ้อย ให้มันมีอาย แสดงว่าหอยบ่อาย <laughs> หอยมันไม่อาย อยากกินก็หยิบกินโลดบาดนี้เนาะ
ใส่น้ำจิ้มแล้วก็สูด
มันมีซอนอ้อนี่ฟ้านี่ เทใส่เลย เทใส่เทใส
เดี๋ยวย้ายมันมาทางนี้กัน
่ ที่จริงอันนี้ของฟองมีสองอันนี้มันไปใส่บ่เป็น แนวนั่ง เอาไปยัดไว้เฮาก็บ่ได้นั่งจักเที่ยแล้วเนาะมีหอย ไอ้ตัวนี้มดแดงออกว่ะ
นี่มดแดงออก
ว่ามันแห้งเกินว่ะ
อันนี้แห้งไหม อันนี้ยังไม่แห้ง
อันนี้ก็แห้งเกินแต่ว่า ต้องให้มันอุ่นๆมันถึงจะแซ่บ
แกะนะ แต่ว่าจะกินหมดไหม อุ๊ย
ดีนะถ้าเป็นกุ้งหลำเจ้าเอ้ย อันนี้ทะเลอันนี้ไม่เป็นไร แต่ก่อนนี่แพ้อยู่แพ้แต่ว่ามันมีหนอน สมัยนั้นกินเขากินทุกอาทิตย์เลยเนาะ
อันนี้แห้ง
เรากินทั้งกุ้งทั้งหมึกย่างทั้งหอย
อันนี้ต้องอุ่นอุ่น
หอยแครงเนาะ
อุ่นอุ่น
สารพัด สารพัดของทะเล
อาหารไทย
สมือสะพัด แพ้บ่ค่อยเท่าใดเลย แต่อยู่บ้านหลังเก่ามันกินทุกอาทิตย์ตัว <laughs> มันยังไม่ตี ว่าตีอยู่ตียังไม่คัก
อันนี้ตีครั้งแล้ว
แต่แกะไม่ออก
ใช่ มันร้อนมันไม่ใช่
แกะซื้อเลยแกะจังสิกินบ่กิน
แกะเล่นๆ
แกะเล่นโอ้มาแกะเล่น ชอบแกะหอยเล่น
เดี๋ยว เอา มาจ้าขายหอย
ขายหอยค่ะหอย
อบหอย
เดี๋ยวสิไปเอา
มันมีอาย
หงายขึ้นโอ้กำลังงุบเอางุบมันลงอันนี้มันทันได้สุกอยู่ น้ำมันออกไงน้ำหอย เอาเจาะ น้ำพอเอาเจาะน้ำพอเอาเจาะ
อ่ะ จะแกะแล้ว
อ๋อลูกข่อยดิ้น
อะไรลูกแม่เป็นแบบนี้
นี่เด้นั่นนี่ ไม่ชอบ
มันมือมันจะได้ดี
อือหือ อืม โอเค
แบบนิด
อือฮึ
แบบหน่อย
นิดๆหน่อยๆอันเอานี่จุ่มลงไปเพราะว่ามันยังบ่ทัน
อันนี้
ถ้าเราจะเอาไอ้นี่มาย่างเราก็ย่างได้ สมมติว่าเราสิย่างมัน เนื้อย่างปลาย่างหยังก็สร้างนี่ดีเอาน้ำมันมาทานิดนึง มันจะไม่ติด ซ้ำกระทะกับไป เราไม่จำเป็นต้องเอาตะข่ายแบบนี้มาย่าง เราไม่จำเป็นต้องเอาตะข่ายแบบนี้มาย่างก็ได้
จะได้ไม่ตก
ใช่ไม่ต้องตกไม่ต้องว่ากังวล อันนี้ยังไม่ทันได้สุกอันนี้ยังดิบยังหอยดิบ หอยดิบ ถึงละหอม ตบ
แต่มัน